สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับวันนี้มี Power Amp มือ 2 มา 1 เครื่องนะครับ จะเป็น Royal นะครับตัวนี้ 200 วัตต์ max นะครับนะนะครับกำลังขับสูงสุดอยู่ที่ 200 วัตต์นะครับนะนะครับตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นรุ่นใหม่นะครับสภาพ 90%เลยนะครับสวยมากนะครับสวยมากนะครับเสียบไมค์ได้ 4 ตัวนะครับ ข้อดีของตัวนี้ก็คือ คุณสามารถใช้แบบ jack phone ก็ได้นะครับ หรือแจ็คXLR ก็ได้นะครับผมนะนะครับนะเหมือน mix รุ่นใหม่เลยนะครับผมนะสภาพเครื่องสวยนะครับเอาไปขับ horn เอาไปขับ 15 นิ้วนะครับใช้ในศาลาวัดอะไรต่างๆ ในหอประชุมก็ใช้งานได้สบายนะครับ ตัวเครื่องใหม่นะครับไม่มีสนิมนะตัวนี้สภาพ 90%เลยนะครับผมนะ volume ใช้งานปกติทุกตัวนะครับผมนะราคาอยู่ที่ 2,800 บาท รวมส่งแบบโอนเงินนะครับ ราคาอยู่ที่ 2,800 บาท รวมส่งแบบโอนเงินนะครับ ถ้าปลายทางบวกเพิ่ม 300 นะครับ ปลายทางบวกเพิ่ม 300 นะครับ โอนเงิน 2,800 บาทนะครับนะราคานี้น่าจับจองมาก ตัวนี้เป็น MOSFET นะครับ ตัวนี้เป็น MOSFET เนาะนะครับ สภาพสวยนะครับนะ มาดูนะครับตัวเครื่องเดิมๆนะครับ ตัวเครื่องเดิมเดี๋ยวผมให้ดูทีละจุดก่อนแล้วกันเนาะนะครับจาก pre นะฮะชุด pre นะครับ volume เปลี่ยนใหม่ให้ทุกตัวนะครับ volume เปลี่ยนใหม่ให้ทุกตัวนะครับผมนะปรับ control ได้นะครับ เปิดเครื่องไม่มีตุกไม่มีตับนะครับผมนะตัวนี้แต่ละ channel ก็สามารถปรับเบสกลางแหลมได้นะครับนะปรับความถี่ได้หลากหลายนะเบสกลางแหลมนะแจ็คเป็นแบบ XLR แล้วก็แจ็ค phone ในตัวนะฮะเสียบได้ทั้ง 2 รุ่นเลยนะครับนะสำหรับไมโครโฟนนะครับ สามารถพ่วงเอฟเฟกต์นอกได้นะครับ ชุด pre สามารถพ่วงเอฟเฟกต์นอกได้นะครับมาดูนะครับ วงจร pre นะครับ ปกติจะมีที่กั้นด้วยนะครับ ที่กั้น pre นะฮะเนี่ยผมถอดออกเพื่อจะให้ท่านดูเนี่ยมันจะไปเอาไปกั้นตรง pre เนาะนะครับนะแต่ผมถอดออกเฉยๆนะครับ เพื่อจะให้เพื่อนสมาชิกได้ดูกันนะครับวงจร pre ดูตัวนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับ ด้านล่างจะเป็นพวกแจ็ค phone ที่จะเป็นออก output input มันจะมี IC มีวงจรควบคุมนะครับผมนะ ถ้าเป็นหน้า mix รุ่นเก่าทั่วไปจะไม่มีวงจรแบบนี้นะ เห็นไหมสังเกตไหมด้านล่างนะครับ นี่นะครับที่มันเป็นแจ็คด้านล่างเยอะๆแบบนี้นี่นะครับนะ เป็น return เป็นอะไรเอฟเฟกเป็น in เข้า out ออกเนี่ยนะครับ ปกติแล้วมันจะไม่มีวงจร control นะครับ มันจะไม่มีวงจร control มันจะเป็น pin เปล่าเลย แล้วก็โยงสายไฟเลยนะครับ แต่รุ่นนี้มีนะครับนะ volume เปลี่ยนใหม่ให้นะครับผมนะนะครับ บอร์ดก็ชุด pre ก็ใหญ่สวยๆเลยนะครับหม้อแปลงนะครับหม้อแปลงก็น่าจะสักประมาณ 5-6 แอมป์นะครับประมาณนี้นะครับ รุ่นนี้ 200 วัตต์เนาะนะครับผมนะครับปลาเดิมนะครับ MOSFET นะครับ2คู่นะครับสวยๆนะครับบอร์ดสวยๆมาดูบอร์ดกันนี่นะครับบอร์ดนะ บอร์ดเดิมนะครับบอร์ดเดิมสวยนะฮะสวยสภาพยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับสวยงามก็อาจจะมีฝุ่นบ้างนิดหน่อยเนาะนะครับผมนะครับมาดูด้านหลังเครื่องกันนะครับด้านหลังเครื่องก็ใหม่นะไม่มีสนิมนะเห็นไหมครับสวยงามนะครับพวกนี้มันอลูมิเนียมมันก็มีรอยถลอกเป็นธรรมดานะครับมันอลูมิเนียมนะตัวนี้นะหูจับนะ ตัวตะแกรงพัดลมไม่มีสนิมนะครับสวยมากนะครับ MOSFET นะครับนะครับตัวนี้ก็เป็นสายไฟเข้านะครับฟิวไฟเข้านะครับตัวนี้ก็จะเป็นขั้วด้านล่างก็จะต่อลำโพงทั่วไปนะครับผมขั้วบนก็จะใช้ต่อ horn นะครับขั้วล่างต่อลำโพงขั้วบนใช้ต่อ horn นะครับผมนะครับถ้าท่านเอาไปขับ horn 16 โอห์มสามารถขับได้ถึง4ตัวเลยนะครับถ้าท่านเอาไปขับ horn 16 โอห์มสามารถขับได้ถึง4ตัวเลยโดยการต่อขนานกันนั่นเองนะครับผมนะครับผมนะ MOSFET ตัวนี้เป็นเบอร์ใหญ่นะฮะจะเป็น K221 นะครับผมนะ MOSFET นะเป็น K221 นะครับผมนะครับผมให้เสียงดีนะครับโทนเสียงดีชุดปีดีนะครับผมเสียงใสนะครับผมตัวเครื่องสวยงามมากรับประกันความสวยเลยนะครับผมนะตัวเครื่องตัวนี้รับประกันความสวยเลยว่าสวยมากนะครับในราคา 2,800 บาทรวมส่งแบบโอนเงินนะครับในราคา 2,800 บาทรวมส่งแบบโอนเงินนะครับใครสายหน้าลายสายหน้า mix นี่คือน่าจับจองมากเครื่องนี้นะสาย Royal น่าจับจองมากเครื่องนี้นะครับผมนะครับสภาพสวยนะถ้าไปอยู่ตามร้านทั่วไปนะถ้าไปอยู่ตามร้านทั่วไปผมรับประกันได้เลยว่าเครื่องนี้ไม่ต่ำกว่า 3,500 ถ้าไปอยู่ตามร้านทั่วไปตามร้านเครื่องเสียงมือสองทั่วไปราคาเครื่องนี้ไม่ต่ำกว่า 3,500 แน่นอนเพราะอะไรเพราะคนเล่นเขาเล่นกันจริงๆนะครับถ้าใครไม่เล่นก็อาจจะไม่รู้นะแต่ถ้าคนเล่นจริงๆเขาจะสะสมนะครับเขาจะชอบสะสมแล้วก็ใช้งานตัวนี้ใช้งานได้จริงเป็นเครื่องใหม่ด้วยเอาพูดนานแล้วมาฟังเสียงกันนะครับผมนะใครสนใจก็โทรเข้ามาหรือ ID Line เข้ามาได้เลยนะครับผมเบอร์โทร ID Line อยู่หัวข้อคลิปนะครับผมสามารถโทรมาสอบถามได้นะครับ 2,800 บาทรวมส่งราคานี้ถูกมากโอ้โหเลยนะครับผมนะรวมส่งถึงหน้าบ้านแบบโอนเงินครับ เอาไปใช้ในงานประชาสัมพันธ์เอาไปใช้ในงานประชาสัมพันธ์ในงานอาคารอะไรต่างๆใช้งานได้สะดวกสบายมากนะ ให้โทนเสียงกลางที่ใสแหลมที่ใสนะครับไม่หวีดไม่ร้องนะครับเสียงไม่กุ๊กกักนะครับตัวนี้มันเป็นรุ่นใหม่ก็ทำปีมาดี